และช่วงระหว่างที่รอลูกค้านะคะ ดาวก็จะนำผักมาหั่นไว้สำหรับตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะเตรียมน้ำแกงต้มมันฝรั่งนะคะ นี่ ตอนนี้มีแค่บินเดียวนะคะ นี่ก็คือตู้เย็นของเราที่ดาวจะต้องทำการหั่นค่ะ ขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ สวัสดีจากเดนมาร์กจ้า และขออภัยในการถ่ายคลิปแล้วมีแสงแยงตาด้วยนะคะ ตอนแรกนะว่าเราจะไม่นำนำคลิปนี้มาลงแล้วนะคะ เพราะว่าแสงสว่างจากข้างนอกเอ่อออกมาเกินไป แล้วก็ดาวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ดาวจอดไม่ไกลจากบ้านนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีในการเดินทางค่ะ ส่วนลูกค้าจะมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดฤดูร้อนของเดนมาร์กนะคะ หรือทางยุโรปนั่นเอง ลูกค้าประจำก็เลยอาจจะหายไปบ้าง ยอดขายบางที่อาจจะมีการตกลงบ้างนะคะ แต่บางที่ก็ยังขายดีเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ดาวมีเรื่องที่น่ายินดีที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ที่ยังไม่รู้ประวัติดาว ดาวก็จะเล่าคร่าวๆนะคะ ดาวอยู่เดนมาร์กมา สิบสี่ ปี และแต่งงานกับชาวเดนมาร์กเป็นครั้งที่สอง เพราะครั้งแรกนะคะ โดนลอยแพ ถูกยึดวีซ่าและไม่สามารถอยู่เดนมาร์กได้ถ้าไม่แต่งงานใหม่นะคะ ดาวเลยจำเป็นจะต้องหาสามีใหม่ภายในระยะเวลาสั้นมาก แทบจะไม่ได้ศึกษาดูใจกันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ได้มาพบกับไอ้ใบบนออนไลน์นะคะ พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ เขาเป็นผู้ชายโสดไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกและไม่อยากที่จะมีด้วยนะคะ เราตกลงแต่งงานกันโดยมีเงื่อนไขว่าเพื่อให้เราได้มีเวลาศึกษาดูใจกันด้วยนะคะ แต่เราจะไม่บอกผู้ปกครองของเรานะคะ ทำยังไงเป็นเด็กที่ไม่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะทุกคน ซึ่งเราแต่งงานกันก่อนวีซ่าที่ดาวจะหมด และจำเป็นต้องออกนอกประเทศภายในไม่กี่วันนะคะ โคตรฉิวเฉียดมากๆนะคะ และการแต่งงานกับคนเดนมาร์กเป็นครั้งที่สอง และวีซ่านั้นจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ แล้วดาวก็ทำการขอวีซ่าถาวรภายในประเทศเดนมาร์กนะคะ ซึ่งไม่ง่ายเลยค่ะ เขามีกฎเกณฑ์ในการขอใบอยู่และหลายข้อเลยทีเดียว เช่น เราจะต้องเรียนจบโรงเรียนภาษาระดับสองขึ้นไป หรือเรียกง่ายๆว่าแดนสองนะคะ เราจะต้องอยู่ครบ แปด ปีขึ้นไปในการขอใบอยู่ถาวร แต่ถ้าเราจะขอใบอยู่ถาวรก่อนเวลาเราก็สามารถทำได้ แต่เราจะต้องไปสอบเมลโป สเกปโพอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนก็จะเป็นพวก ความรู้ทั่วไป เอ่อ ว่าคุณรู้จักประเทศเดนมาร์กมากน้อยแค่ไหนประมาณนี้นะคะ ภายใน แปด ปีเราจะต้องทำงานประจำอย่างน้อย สาม ปีกับอีก หก เดือนขึ้นไป มีงานทำประจำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปต่อเดือนนะคะ หากมีงานการตกงานเขาจะไม่ให้ตกงานเกิน หก เดือนค่ะ และไม่เคยเป็นหนี้รัฐบาลนะคะ และจ่ายภาษีครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะคะ ไม่เคยก่ออาชญากรรม หากยื่นในฐานะเจ้าของธุรกิจก็เหมือนกับพนักงานประจำนี่แหละค่ะ คือเราต้องยื่นรายได้ต่อปีนะคะ ว่าเราได้เท่าไหร่ การเสียภาษีของบริษัท รวมถึงการเสียภาษีของสินค้าในบริษัทนะคะ และเขาก็กำหนดนะคะว่ารายได้ต่อปีของเราอ่ะ จะต้องเกิน สามแสนเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง โครนนะคะ หรือประมาณล้านห้า ล้านห้ากว่าๆบาทต่อปีนะคะ ภายในระยะเวลา สอง ปีติดกัน เราก็สามารถยื่นได้ และรายได้ของดาวต่อปีก็ได้ตามที่เขากำหนดนะคะ แต่ล่าสุดนะคะทุกคน เขา เช็คในหน้าเพจ Facebook ของดาวนะคะ แล้วเขาก็แย้งว่าดาวเปิดทำการไม่เต็มเวลา หรือเราเปิดแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อเดือนนะคะ ซึ่งมันไม่เต็มเวลา เพราะตอนที่ดาวยื่นน่ะ ดาวจะต้องส่งหน้าเพจ Facebook เว็บไซต์ของดาวไปด้วยนะคะ ว่าดาวขายอะไร ธุรกิจดาวคืออะไร ดาวทำอะไร เมนูดาวมีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยเข้าไปเช็คว่า เอ้ย ทำ คุณน่ะทำงานไม่เต็มเวลานะ แค่เปิดแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมง คุณจะมายื่นแบบนี้ไม่ได้ประมาณนี้ เขาก็เลยขอเอกสารเพิ่มนะคะ เป็นครั้งที่สอง ว่า ก่อนเวลาเปิดร้านน่ะ ดาวทำอะไรบ้าง ที่ไหน ใช้เวลาในการขับรถกี่ชั่วโมง และขอเอกสารรายได้หลังจากที่ยื่นไปจนถึงปัจจุบันว่าเราอะยังมีการเปิดทำการอยู่หรือไม่นะคะ แล้วงี้เขาจะกำหนดรายได้ต่อปีมาทำไมฮึ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะคะ ซึ่งรายได้ต่อปีที่ดาวได้อะมันได้เกินที่เขากำหนดมานะคะ ดาวสามารถขอใบอยู่ได้โดยที่ไม่ทำงาน ไม่จำเป็นต้องทำงานเต็มเวลาก็ได้ แต่ดาวก็งงในข้อนี้เหมือนกันว่า ว่า เอ้ย ทำไมเขาจะต้องมาขอเวลาการทำงานเรา ทำไม เราก็มาบอกว่า เอ้ย เราทำงานไม่เต็มเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ และเอกสารทุกอย่างนะคะ จะต้องมีการเซ็นรับรองและสามารถตรวจสอบได้ ได้ทางออนไลน์นะคะ เราจะมาอยู่ๆทำขึ้นเองไม่ได้นะ เขาสามารถตรวจสอบเราได้อยู่แล้วค่ะ แล้วเอกสารสำคัญของบริษัทเช่นรายรับรายจ่ายใบการเสียภาษีสินค้าทั้งขาเข้าและขาออก เราก็สามารถหาได้จากเว็บไซต์นะคะ ที่เราทำบัญชีของบริษัทเราไว้นะคะ บริษัทของดาวอ่ะยังเล็กรายรับรายจ่ายไม่ได้สูงมาก เราสามารถทำบัญชีออนไลน์ได้ทางเว็บในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ โดยไม่ต้องให้นักบัญชีมาทำให้ แต่เว็บไซต์เนี้ยดาวจ่ายเงินนะคะ ก็เดือนละ สองพัน กว่าบาทได้ และเว็บไซต์นี้ทางกรมสรรพากรนะคะ เขารองรับแล้วค่ะว่าเราสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะตรวจสอบบัญชีของเรานะคะ สรุปนะคะ เอกสารที่ดาวยื่นเพิ่มเติมไปรอบสองก็มี ตารางแผนการทำงานนะคะ รายได้หลังจากที่ยื่นไปจนถึงปัจจุบัน การเสียภาษีล่าสุดนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากๆ เราจะมีเรื่องกับใครก็ได้นะคะ แต่อย่าไปมีเรื่องกับภาษีเดนมาร์ก ใบเสร็จสินค้านะคะ อันนี้ดาวแค่ต้องการยืนยันว่าผักที่ซื้อมาดาวหั่นเอง ดาวไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ ฉะนั้นยอดขายขนาดนี้ การเตรียมของคนเดียวโดยไม่มีลูกจ้าง เราจะต้องใช้ของเยอะและใช้เวลาในการหั่นอยู่แล้วค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมของการยื่นวีซ่าถาวรนะคะ ก็ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า โครนนะคะ หรือประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจ้ะ พอเรายื่นเอกสารไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รอค่ะ จะรอนานเท่าไหร่เราก็ต้องรอนะคะ ให้เจ้าหน้าที่พิจารณานะคะว่าเราจะได้ใบอยู่หรือเปล่า คุณสมบัติของเราสามารถได้ใบอยู่ถาวรหรือไม่ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ยากหรอกค่ะ ยากแต่พวกเรานี่แหละ พวกเราชาวหัวดำทั้งหลายนี่แหละค่ะ คนทำงานทำมาหากินเสียเงินเสียภาษีให้เขานี่แหละค่ะ หลังจากที่ยื่นเอกสารรอบสองไปเกือบเดือนนะคะทุกคน เขาก็ส่งอีเมลกลับมานะคะว่าดาวสามารถได้ใบอยู่ถาวรได้แล้วจ้า ชีวิตปลอดภัยแล้วจ้า ถ้าโดนเทอีกนะ ไม่ต้องหาสามีใหม่แล้วจ้า อยู่เองได้แล้ว เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน โล่งมาก โล่งที่สุด การมาอยู่ต่างแดนนะคะ กฎเกณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ ในแต่ละประเทศ ซึ่งเราก็ต้องทำตามนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะอยู่ในประเทศที่เขาให้ชีวิตที่ดีแก่เราได้ เดนมาร์กเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่มีการเสียภาษีอันดับต้นๆของโลก และมีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดนะคะ เดนมาร์กมีระบบการปกครองเหมือนประเทศไทยนั่นแหละค่ะ มีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่เดนมาร์กมีพระราชินีนะคะ การเลือกตั้งนายกที่เดนมาร์กก็สี่ปีเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่เดนมาร์กแตกต่างจากประเทศไทยก็คือ เดนมาร์กไม่มีสวเลือกนายกค่ะ ว่าจะไม่แวะนะคะ แต่ขอ ขอนิดหน่อย ขอนิดนึง ประชาชนเป็นคนเลือกค่ะคนที่ได้รับคะแนนมากที่สุดก็จะรวมพรรคอันนี้ก็คล้ายๆบ้านเรานั่นนะคะ
แกงกะหรี่ไก่ถ้าแกงกะหรี่ไก่สีทองอันนี้วันนี้ มีแต่แกงกะหรี่ไก่
ยกเว้นบ้านเรานะ ต้องผ่านด่านสวก่อน
ก็เลยต้ม
ก่อนที่จะได้เป็นนายก
มันฝรั่งเพิ่ม
แต่ประเทศเดนมาร์กนี่เล็กกว่าบ้านเรามากนะคะ คนประเทศเดนมาร์กรวมกันทั้งประเทศยังน้อยกว่าคนอาศัยอยู่ในกรุงเทพอีกค่ะ ก็คนเดนมาร์กก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านกว่าคนเองค่ะ ภาษีเดนมาร์กสูงก็จริงนะคะ แต่เขาก็ให้สวัสดิการชีวิตที่ดีของเราได้ค่ะ เช่น โรงพยาบาลฟรีนะคะ แต่อันนี้เราต้องจ่ายค่ายาเอง โรงเรียนฟรีนะคะ ไปเรียนสายอาชีพเราก็ได้เงินเดือนค่ะ ถามว่าเราอยากย้ายประเทศไหม ไม่หรอกค่ะ เราก็ยังภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยอยู่ ถึงแม้ว่าหลักการบางอย่างในประเทศมีแต่เรื่อง เอ๊ะ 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 อิหยังวะ ก็ตาม แต่ก่อนจะย้ายกลับประเทศไทยนะคะ เราจะต้องมีเงินก่อน เพราะการมีเงินจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะ ขออนุญาตวกมาเรื่องการหาหมอที่เดนมาร์กสักหน่อยนะคะ ถ้าเราเจ็บป่วย อยู่ๆเราจะไปหาหมอเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องโทรไปนัดเวลาเขาก่อน หมอประจำตัวที่นี่นี่เข้าถึงยากกว่าดาราดังประเทศไทยเราอีก อาการหนักใกล้ตายอ่ะ ค่อยเรียกรถฉุกเฉิน เพราะหมอที่เนี่ยมีน้อย เหมือนบุคลากรที่นี่มีพิ- มีไม่เพียงพอสำหรับคนป่วยว่าง่ายๆเถอะ ดาวเคยได้ยินว่าเงินเดือนหมอและพยาบาลที่เนี่ยน้อย คนก็เลยไม่ค่อยอยากจะเป็นกัน แต่ถ้าเกิดใครเป็นพยาบาลหรือหมอมาจากประเทศบ้านเกิดแล้วอยากจะมาทำที่นี่ก็ย้ายมากันนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเดนมาร์กเพิ่มเติมนะคะ ก็นู่นแหละค่ะ Google เอ้ย ไม่ใช่ โยก สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้กันนะคะ
Jeg kan huske det, så næste gang springer vi over. Ja. Det bliver, det bliver bare flere ihjel. Vi har været, vi har været ude. Ja, vi har været ude et sted i år.
Jeg vil gerne rejse med
Ja, du vil gerne rejse alligevel, det ved jeg. Det er mest fordi, det er niogtyve tredive plejer at være skilt i forvejen, så, Jeg lige tage på tidspunkt ud over.
คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ เพราะอยากจะมาเล่าเรื่องดีๆให้ฟังเฉยๆ สุดท้ายนะคะ ดาวขอขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลากดติดตามนะคะ คอมเมนต์ ไลค์ และแชร์นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย ทำให้โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันมากนักนะคะ ดาวจะไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มีทุกคนนะคะ รักกันนานๆนะคะ ส่วนคลิปที่ไปจอดรถแคมปิ้ง ดาวจะรวมคลิปเดียวนะคะ เพราะว่าดาวต้องการรวมยอดขายทั้งหมดที่เราไปว่าคุ้มหรือเปล่า กับการที่เราต้องขับรถไปกับ สอง ชั่วโมงกว่า ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมรักสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ดาวขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ปิดแล้วครับ หายไปสุดล้อ ขอกำลังใจหน่อยครับ เจ็ดพัน แปดร้อย ห้าสิบสาม ครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว ปกติพวกเราจะปิดตอนทุ่มครึ่งนะคะ แต่พอดีมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เราก็เลยเปิดต่อจนถึงสองทุ่ม พรุ่งนี้ไปรถ เอ่อ ไปจอดที่แคมปิ้งนะคะ ไม่รู้ว่าหมูหรือจ่าอีกรอบ เพราะรอบที่แล้วแย่มาก เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไอใบกำลังไปนะคะ ไอใบขับรถคันใหญ่กลับนะคะ ส่วนดาวจะขับ คันเล็กนะคะ ก็คือคันนี้ <laughs> ลืมกระเป๋า ไอใบสุดหล่อ ไอใบสุดหล่อก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปิดแล้วครับ
<laughs>